วันนี้เราก็มีโปรเจกต์พิเศษนะครับเร่งด่วนกระทันหันมาก ถ้าใครเคยดูคลิปที่พี่เป๊กนะครับกลับมาเมืองไทยที่ขับ KE25 นะครับผมก็เคยมีการคุยกับพี่เป๊กว่าเนี่ยจริงๆ KE25 นะสมัยตอนวัยรุ่นเนี่ยพ่อเคยจะซื้อมาแล้วก็จะเอามาใช้อีกคันคือสมัยก่อนผมเล่นรถคลาสสิกใช่ไหมครับก็มีซิลิก้าอยู่ CA22 TA27 อะไรประมาณพวกนี้แหละแล้วพอดีคุณพ่ออยากได้ KE25 แต่ว่าไปจีบเสร็จ สุดท้ายแป๊กครับเขา ไปขายให้คนอื่นแทนก็เลยแห้วจนถึง ทุกวันนี้นะครับแต่วันนี้นะครับคุณพ่อได้ทำสำเร็จแล้วหลังจากที่เราเคยบอกไปว่าเราแป๊กไปแต่ครั้งนี้นะครับคุณพ่อได้ จีบ K25 ติดนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เขากำลังไปโอนอยู่ที่ขนส่งแล้วเดี๋ยวจะขับมารับนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสภาพของ KE25 คันนี้จะเป็นยังไงนะครับคันนี้ก็เรียกว่าเป็น New Project เลยนะครับนอกจากน้ำส้มที่ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าอู่แล้วคุณพ่อก็เลยหาโปรเจกต์มาสนุก ครับก็พูดง่ายๆย้อนวันวานแล้วก็เป็นกิจกรรมระหว่างพ่อลูกนะครับ <laughs> แต่สภาพนี่ดูทรงแล้วน่าจะต้อง บิวกันพอสมควรนี่มาแล้ว ในที่สุดก็จีบติด
สำเร็จ
ได้มาสดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวค่อย ตามไปรีวิวอีกทีเดี๋ยวดูห้องเครื่องก่อน เครื่องเป็น 4K
เครื่องเป็น 4K 5 เกียร์
วิ่งดีอยู่ไหมเนี่ย
วิ่งได้อยู่วิ่งได้ดีอยู่แต่ว่าถามว่าดีไหมช่วงล่างน่าจะมีเริ่มสั่นคลอน ก็คงจะต้อง ไปตาม step ไปตาม
แต่นี่ก็ขับมาได้สบายๆ
สบาย จ่ายเงินเรียบร้อยรถก็มาเรียบร้อย
อ๋อนี่วันนี้พ่อเพิ่งไปโอนมาเดี๋ยวเตรียม ไปปั้นโปรเจกต์เดี๋ยวเราค่อยหาเวลาไป ปรึกษาเจ้าป๊อปจากเฮียหยินดูครับว่าจะเอาโครงไหนดี
ส่งไหนดีแล้วก็ยังไงก็แล้วที่แน่ๆคือห้องเครื่องต้องสะอาดด้วย สะอาดด้วยสวยด้วย นะแล้วก็สี คงต้องเปลี่ยนใหม่หมดแหละ
แต่ดูทรงแล้วก็ กะว่าจะบิวเครื่อง 4K นี่แหละครับน่าจะง่ายสุด
ใช่เครื่องเดิม 3K ก็เปลี่ยนเป็น 4K แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันเพียงแต่ว่าทำให้มันใช้งานได้ดีแล้วก็สวยงาม สวยงามส่วนในเนี้ย ก็ ไล่ตามหามา
เดี๋ยวค่อยไปไล่อะไรแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเอา
นี่เปิดให้เรียบร้อยนะครับ20ต้นๆเพราะว่าสมัยนั้น ปู่ทำงานปู่มี KE 20เป็นรถประจำตัวรถประจำตำแหน่ง เราก็ได้อาศัยขับเสาร์อาทิตย์ ไปเที่ยวไว้อะไร แต่ตอนนั้นแบงค์เด็กๆก็เคยได้นั่งเหมือนกัน นั้นยังเด็กมาประมาณสักขวบ จำความยังไม่ได้หรอก เคยมีรูปแบงค์ นั่งจับเกียร์ KE 20อยู่ นี่เป็น K25 รถในฝันที่รอมานานนาน หลังจากพลาดมาอยู่
ใครแล้วเราเคยจีบ K25 พลาดมาทีหนึ่งแล้วใช่ไหมพ่อ
<laughs> คือเขารับปากเราเราก็รับปากเขาว่าคือต่อรองกันนิดหน่อยว่านะเราจะช่วยเหลือเขาบางสิ่งบางอย่างแล้วเขาก็จะขายรถให้เรา เขาก็บอกไว้โอเคเราก็โอเคนะช่วยกันเสร็จแล้วพอถึงวันที่เราจะไปรับรถ ไปหาเขาตอนนั้นเขาอยู่จังหวัดโคราช สภาพรถก็เรียกว่าสีถลอกปอกเปิกดูไม่จืดอ่ะเหมือนกับตอนที่ได้เซริก้ามาแบบนั้นเลย
อืม
เสร็จปั๊บพอไปถึงอีกวันที่เราคิดว่าเราจะไปรับรถหรืออะไรเนี่ยเขาไปถึงเอ๊ะรถไม่อยู่อ่ะรถไปไหนอ่ะเราก็เรียก พี่ก็บอกว่าเอ้าผมขายไปแล้ว ขายไปได้ไงรับปากผมแล้วไงว่าจะขายให้ผมผมนึกว่าคุณทนายพูดเล่นบอกโอ้โหผมไม่พูดเล่นนะพี่ ได้ไงแล้วขายใครไปเนี่ย ขายคนที่ขอนแก่นนะเขาก็ขับกลับขอนแก่นไปแล้วบอกโอ้โหแล้วดูเนี่ยรับปากผมว่าขายไปเท่าไหร่ 5,000 บาท แม่อยากจะ บีบคอลุง แม่ทั้งผิดหวัง อันนี้ไม่ได้รถผิดหวังราคาคนเราเนี่ยรับปากใครไปแล้วเนี่ยนะฮะต้องสำคัญคำมั่นต้องสำคัญมันก็เลยเป็นเรื่องของ ตราตรึงถึงจนทุกวันนี้แล้วเล่าให้ลูกฟังด้วยว่าทำไมถึงไม่ได้รถมาเกือบได้อยู่แล้วมองเห็นอยู่เนี่ย รู้งี้ อะไรมัดมือชกลากมาตั้งแต่ทีแรกเลยดีกว่า
ปกติต้องบอกว่าพ่อ จะชอบ จีบรถคลาสสิกตามแบบต่างจังหวัดแล้วก็ไม่เคยพลาด มีพลาดคันนั้นคันเดียวด้วยมั้ง
คันนั้นคันเดียว
ที่เหลือจีบติดหมด
จีบติดหมดเพราะว่าวิธีการที่เราจะเล่นรถเก่าเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราไม่รู้ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขารักของเขาเขาหวงของเขามากน้อยขนาดไหนเหมือนเราอยากได้เขาก็อาจจะอยากเขายังรักอยู่ฉะนั้นอยู่ๆจะเดินไปเคาะประตูบ้านขอซื้อเนี่ยอันนี้เป็นมารยาทที่ไม่สมควร แล้วก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ผมไม่ใช้ นะเทคนิคการใช้ก็คือว่า เข้าไปพูดจาพูดคุยทำความคุ้นเคยแล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่เขามีอยู่ นะครับพอต่างคนต่างคุยกันรู้เรื่องแล้วว่าเขาชื่นชมเราชื่นชม แล้วถ้าเกิดเขาชื่นชมแต่เขาไม่รักษาแล้วหรือว่าเขาไม่ไหวแล้วหรือเขาคิดว่า อาจจะอยากเปลี่ยนมือเนี่ยอันนั้นน่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะเริ่มคุยต่อว่าให้ผมได้ไหม
อืม
แล้วอย่างนั้นเราจะประสบความสำเร็จ
แล้วคันนี้อยู่ดีๆมาได้ยังไงคือจังหวะดวงด้วยเนาะ
ถึง มันไงจริงเนี่ยถึงบอกว่ารถพวกนี้บางทีมันเหมือนกิ๊กอะ เหมือนกิ๊กกักอะคนเราอะบางทีมันเดินผ่านกันมันอาจจะมองหน้ากันมันก็ยังไม่กิ๊กกักแต่บทมันจะกิ๊กกักมันจะคลิกกันเนี่ยมันก็ได้เลยง่ายๆเพราะจริงๆรถคันนี้ถามว่า เจอมานานหรือยังเจอมาเป็นปีๆแล้ว จอดอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นน่ะ
อ่า
จอดอยู่ตรงนั้นน่ะแต่บังเอิญว่าจอดอยู่ตรงกับ ใกล้ๆกับที่ทำงานของเพื่อน ก็เลยให้เพื่อนก็ลองตอนแรกสอบถามเพื่อนก่อนว่าเฮ้ยเจ้าของเขาขายไหมคันนี้เขายังไงเป็นใครยังไงรู้จักไหมอะไรแต่ตอนนั้นเพื่อนบอกมาราคาก็ เยอะอยู่เยอะ เยอะอยู่ก็คือมันไม่สมเหตุสมผลก็เลยเงียบๆไป
อืม
แล้วก็ทิ้งช่วงเวลาไว้ นานพอสมควรไม่ได้ไปตามสนใจ เป็นปีอ่ะเรียกว่าเป็นปีแต่มาถึงเมื่อไม่ถึงเดือนที่ผ่านมาเนี้ย ก็ยังเห็นว่ามันอยู่แล้วก็เป็นจังหวะหนึ่งที่ไปนั่งคุยกับเพื่อนที่บ้านของเพื่อนอีกคนก็คือคุยกันเรื่องรถนี่แหละเขาก็มีรถคันนู้นนี่นั่นก็คุยกันไปคุยกันมาแล้วก็ถามว่า ตกลงคันนี้เขายังขายอยู่ไหม เพื่อนก็บอกว่าขายเขาก็บอกราคามาอีกราคาหนึ่ง ซึ่งต่ำกว่าราคาแรกที่เขาเคยพูดให้ฟัง
อ่า
เราก็ยังบอกว่ามันยังสูงไปนะ ช่วยลองไปคุยกับเขาดูที่เขาขายไหมขายถ้าขายลองคุยให้อีกทีถ้าราคาสมเหตุสมผลก็โอเค ปรากฏว่าเพื่อนก็ไปเข้าโรง <laughs> ปรากฏว่าหลังจากนั้นไปเข้าโรงพยาบาลผ่าตัด ก็เลยบอกว่าเฮ้ยออกจากโรงพยาบาลแล้วติดต่อหน่อย ติดต่อเรียบร้อยปุ๊บเจ้าของเขาก็บอกราคามาอ่ะรับฟังได้ เราก็ดูว่ารถมัน ขาดทะเบียนเอาเช็คทะเบียนหน่อยนะครับทะเบียนครบไหมถ้าทะเบียนครบอะไรเงี้ยผมก็สนใจ เขาขอวันเดือนปีเกิดเราไป
อ่า อ่า
บอกว่าขอดูวันเดือนปีเกิดเกิดวันอะไรวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไร ชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยเอาไปดูดวง พอเขาดูเสร็จปั๊บบอก คุณเหมาะจะเป็นเจ้าของรถคันนี้
อืม
เขาก็เลยยินดีขายให้ โดยมีข้อแม้ว่าจะต้องออกรถวันนี้
อ๋อต้องวันนี้เท่านั้นด้วย
ต้องวันนี้วันที่15มิถุนายน2563เป็นวันฤกษ์งามยามดีให้เลขมาด้วยเอาไปใช้ไปซื้อหวย บอกคุณหลังจากได้รถคันนี้ไปแล้วคุณจะร่ำรวยคุณจะอะไรก็ว่าไป
อ๋อก็เลยเป็นวันนี้
ก็เลยเป็นวันนี้รอ
เลยเป็นวันที่
ตอนแรกเฮ้ยคุยแล้วรอเฮ้ยไปนั่งคุยกันยังไม่เจอตัวอะไรคุยทางโทรศัพท์ จะโอนไม่โอนเนี่ยเดี๋ยวเกิดไม่โอนทำไงหรือเกิดวันนั้นเกิดฝนตกฟ้าร้องอะไรเกิดอะไรขึ้นทำไง ปรากฏว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามนัดหมายไม่มีอะไรผิดพลาด
ก็คือวันเนี้ย
วันนี้
ไป โอนรถมาเรียบร้อยแล้วตอนเช้านี้ก็เลยขับมา
นี่เรียบร้อยแล้ว
วันนี้ก็ยังแอร์เย็นอยู่นะพ่อ
เย็นอยู่เมื่อเช้านี่เมื่อคืนฝนตกหนัก
อืม
โอ้โหแบบพรมน้ำมนต์แม่บอกวันนี้น้ำท่วมแน่เลยจตุจักร เป็นไงตอนแรกจะนุ่งขาสั้นด้วยซ้ำไปกลับก็ต้องไปลุยน้ำ ใส่รองเท้านี่กันน้ำนะเป็น Converse รุ่นที่กันเปียก ปรากฏว่าแห้งนั่งรถ BTS มาลงที่หมอชิตแล้วก็เดินมาที่ขนส่งเขาก็โทรมาพอดีตอนที่เราถึงก็โอเคผ่านตรวจสภาพปั๊บเดียวโอน
นี่ก็ยังพูดถึงถ้าให้ดู
ภายในถือว่าเราไม่เหนื่อยละเท่าไหร่ไม่เหนื่อยไม่น่าจะเหนื่อยไม่น่าจะเหนื่อย
ภายในยังโอเคอยู่เลยนะ ภายใน ไม่เหนื่อยมีเบาะที่ไม่มีหัวหมอน
บอกที่ไม่มีหัวมันนอน
แล้วก็หลังคาดูหลังคายังโอเคอยู่
ราคาก็ยังโอเคอยู่อาจจะมีรอยเริ่มปริบ้างวิทยุไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเอานะครับ
นี่
ก็ดูพวกเกตตอนนี้กำลังดู
นี่วิทยุ
วิทยุอันนั้น
แต่จริงๆก็ตรงเดิมๆไว้ก่อนได้อ๋อแต่นี่เขาแอบเปลี่ยนเป็นซีดีมาด้วยแล้วเนี่ย
เปลี่ยนแล้วเนี่ยเปลี่ยนหมดแล้ว สองตัวเนี่ยไม่รู้แต่ใช้ไม่ได้สักตัว
อืม
มันได้ไม่ซีเรียสเลยไม่มีก็ไม่เป็นไร
นี่ ภายในยังสภาพ โอเคอยู่เดี๋ยวเราพาไปดูภายนอกอีกทีหนึ่งอันนี้ เอามาลองเขาเรียก test drive วันแรกก่อนให้พ่อพาขับเล่นเลยเดี๋ยวไป
ใช่
หาลานดูรถภายนอกกว้างๆอีกทีหนึ่ง
อย่างหนึ่งที่เราซื้อรถเก่าเล่นรถเก่าเนี่ย เราจะไม่ค่อยคำนึงถึงสีภายนอก ซึ่งมันนู่นนี่นั่นเปิดเปิงอะไรมาตามกาลเวลาปล่อยมัน
ตามเวลา
เราคิดว่าเรามาหนึ่งเราต้องมาทำของเราใหม่มาเริ่มต้นที่เราใหม่ มันจะดีกว่าก็เหมือนกับไปซื้อรถที่เขาทำมาแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขามันซ่อนอะไรอยู่ข้างใน เราพยายามที่จะมาทำใหม่ให้ถูกใจเราถึงมันก็สีอย่างเงี้ยมันไม่ถูกโฉลกเราเราก็คงต้องเปลี่ยน แต่อุบไว้ก่อนว่าจะทำสีอะไรยังไม่บอก ไม่รอเสร็จนะครับ
คันนี้คอนเซ็ปต์ก็ง่ายๆครับขับไปกินกาแฟ
ง่ายๆ ขับไปกินกาแฟโชว์แล้วว่าไปจอดปุ๊บกินกาแฟที่ไหนคงจะต้องมีคนมาแอบมองขอถ่ายรูป
ฮะ
หรือเกิดไม่ทันก็มาถามว่าคุณอาครับเป็นรถอะไร รุ่นไหนปีอะไรอะไรอย่างนี้
คืนนี้เราจะไม่ได้เน้นฉูดฉาดแบบอะไรมากมายครับเน้นแบบว่าคลาสสิกคลาสสิกธรรมดาธรรมดาแบบเอาไว้พ่อขับมาคายคอฟฟี่ครับ
ไม่ซิ่ง ไม่ต้องแรงแต่ไม่เอาไม่เน้นไม่ดับ
<laughs> นี่พ่อตั้งใจว่าจะทำรถมาขับมาคายคอฟฟี่เลยเนี่ย
มาใช่ใช่ใช่แต่เมื่อวานดูคลิปย้อนหลังแล้วตื่นทันหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
<laughs>
โอ้โหเดี๋ยวนี้7 โมงก็รถเต็มแล้ว
โอ้ยเต็มตั้งแต่ตี 5:30แล้ว
เอ อเหมือนไปกินตีน้อยแล้วนอนรอหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็เลยเอ๊ะจะไหวไหมแต่พ่อไม่ห่วงอะไรเรื่องตื่นเช้าอ่ะ ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ เพียงแต่ว่า
เดี๋ยว
มันต้องทำแล้วคนเขาต้องแลนะและที่สำคัญคือถ้าเป็นไปได้ขอจอดคู่กับเป๊กหน่อยเถอะ
เดี๋ยวรอพี่เป๊กกลับมาก่อน
ขอจอดคู่กับเป๊กหน่อยเถอะ
เออ
หรือ
พี่เป๊ก
ถ้าเป็นไปได้ยิ่งดีใหญ่คือมีน้ำส้มอยู่ด้วยตรงกลางหรืออะไรก็แล้วแต่
<laughs>
มันจะเป็นสามประสานเลย
พี่เป๊กนี่ไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่แต่เดี๋ยวพอเราจบจากคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ไปปรึกษาเฮียหยินกันว่า
อืม
แนวทางในการบิวเครื่องคันนี้หรือแบบ ต่างๆนานาในการบิวรถคลาสสิกเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราให้ไปปรึกษาทาง ป๊อปดู
เออ
นิ่มนวล
โอ้โหได้
คือวันนี้ก็เป็นวันเถอะครับได้รถใหม่มาก็ ออกมาลอง test ดูกันสักหน่อยครับสองพ่อลูก นี่เพิ่งได้สดๆร้อนๆเลยครับเพิ่งโอนเสร็จ แต่มีอะไรก็ อาจจะต้องมีปรึกษาพี่เป๊กนี่แหละครับ ท่อน่ารักไหม ท่อน่ารักน่ารักก็มีแตกบ้างอ่ะ แค่พวกนี้ก็เริ่มแบบ ร้าวๆเป็นตามกาลเวลา
อันนี้ก็แล้ว
อันนี้ฝั่งนี้อาจจะหนักหน่อย ฝั่งนี้นี่ มีแตกตรงนี้แต่พ่อน่าจะหาเปลี่ยนไปแล้วอันนี้อาจจะชุบเนาะ
ใช่
พวกนี้น่าจะต้องชุบพวกคอนไอกันชนก็น่าจะต้องชุบอันนี้เขาเจ้าของเก่าน่าจะแบบ ซ่อมแบบง่ายๆอ่ะก็คือพ่นสีดำซะเลย แต่ว่าสีค่อนข้างจะหนา หนาพอสมควรเลยอะ
อันนี้ใครเคยกินหมูแผ่นบ้าง ออกแนวหมูแผ่นแล้วเนี่ย
โอ้โหหนาเข้าใจแล้วโอ้โหหนาตับเลยอะ
อันนี้อย่างที่บอกว่าเราได้รถ พวกนี้มาเนี่ยอันดับแรกคือถ้าเราจะทำจริงๆก็คือต้องลอก
อื
ให้ถึงชั้นผิว เพื่อสีมันจะได้อยู่กับเรานานๆถ้าทำแบบ รูปหน้าปัดจมูกไปมันก็อยู่กับเราไม่นาน
ม
นะครับ อะไรที่เราพอจะเก็บได้อันนี้คือ ตั้งรับอยู่คิ้วหน้านี้ไม่หายไป
ใครที่ดูอยู่แล้วมีรุ่นนี้หรือว่ามีความรู้เรื่องรถคลาสสิกแบบอยากนำเสนอพวกอะไรที่ขาดก็ ลองข้อความมาได้นะ
อันนี้ไม่รู้ว่าโดนจิกหรืออะไร
อันเนี้ยที่แน่ๆขาดชิ้นนี้เลยเนี่ย
คิ้ว
ชิ้นคิ้วเนี่ยไม่รู้หายไปไหนแล้วก็
นี่
โลโก้
โลโก้หาย
แต่ไฟหน้ายังดีอยู่เลยเนี่ย
เขาเปลี่ยนรู้สึกเปลี่ยนมาหลอดหนึ่ง แล้วก็เก็บไว้ให้เราหลอดหนึ่ง
ไฟหน้ายังดีอยู่เลยอ่ะ
ครับ
อันนี้พ่อหาแล้วเหรอ
อันนี้หาแล้วอันนี้หาแล้วอันนี้พวกนี้ยังพอมีแบบของเทียมของเทียมอะไรอยู่
อ๋อไอ อ๋อยังพอมีอยู่นะ
มีครับมีของใหม่ๆไฟข้างยังมีอยู่ แต่พวกนี้น่าจะของ KE20 ก็น่าจะใส่ด้วยกันได้
เขาพวกเครื่องอ่ะเราไม่ค่อยกลัวเดี๋ยวเราไปปรึกษาป๊อป
เราก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเป๊กนั่นแหละเป๊กไปหายินมีป๊อปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกับแบงค์พอดีอ้าวกลายเป็นคนรู้จักกันก็เลยได้ล้อก็สุดยาเดี๋ยวก็คงได้จากป๊อป
พ่อก็จองล้อจากเจ้าป๊อปไปแล้วอันนี้ไม่แน่ใจล้อมา
เป็น
เห
ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้
มือนพวกไอ้นี่เลยอ่ะ SSR แต่ไม่น่าใช่ น่าจะ แค่ใกล้เคียงขอบ13ครับ175 70 13
คือเลโทตรงยุคต้อง13
ส่วนของป๊อปเนี่ยเป็นเอ็นไก เดี๋ยวรอก็
ใช่
คือเราจะเน้นแค่ล้อแบบว่ามันพอดีพอดีแบบนี้โป่งเดิมไม่ทำโป่งเต็มที่อาจจะมีลิ้นสักหน่อยนึง
ไอกระจกกระสุนได้มาแล้ว
กระจกกระสุนมาแล้ว
ได้มาแล้วเดี๋ยวเครื่องเสียงไม่สนใจว่าการ
นี่ฝาถังน้ำมัน
ฝาถังก็ยังโอเคอยู่ นี่ยังโอเค
โห
ครับ
นี่คือแบบโป๊มันหนาแบบ
อันนี้คือ
หนามากอ่ะ
จำได้ตอนที่เรามี Mark II ก็มาสไตล์เนี้ยใช้อยู่พักใหญ่ๆแล้วก็นั่งแกะเล่นๆให้มันหลุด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 ไปแล้วสุดท้ายก็
ทำสี
ทำสีออกมาเป็นสีส้มเหมือนกันตอนนั้น
ตอนนั้นพ่อต้องบอกว่าไล่จีบมีอยู่ในบ้านนี่นะมี7 คันได้มั้ง
จนคนข้างบ้านเดินมาถามว่ารับซื้อรถไหมครับ นึกว่าผมไม่ได้เป็นต้นรถเอาเห็นรถเยอะบอกผมไม่รู้ก็จะซื้อไปเรื่อยตั้งแต่แบงค์ขายเซริก้าไปก็แต่พ่อซื้อนี่มา ลิฟแบ็ก
อืม
แต่แบงค์ไม่ชอบ
อืม
จริงๆแล้วมีโคโรล่าลิฟแบ็กอยู่หนึ่งคันสีเหลืองสวยๆด้วยเอ๊ะแบงค์ไม่ชอบแต่สุดท้ายจริงๆเรายังหลงไหล
อืม
ในทรงพวกปีนี้ปี73 74พวกเนี้ยนะฮะ
แล้วคือสมัยก่อนปู่ขับอะไรนะ
มี KE 20
อ๋อ
เป็นรถที่ใช้แล้วก็พ่อก็ยืมมาใช้บ่อยๆพาแม่เที่ยวด้วย แบงก์ก็เคยได้นั่ง ตอนนั้นเป็น4ประตูแต่นี่คือเรายังไม่เคยขับไม่เคยเป็นเจ้าของเคยไปนั่งหลายคันเราไปสมัยก่อนมันก็แพงนะ สมัยที่มันขึ้นเขาบอกเปิดตัวเนี่ยราคามันอยู่ที่ 77,000
ตอนนั้นนะ
มันมี2รุ่นมันมี 77,000 กับ 88,000 อยู่2รุ่นที่เข้ามาขายในบ้านเราสมัยยุคนู้นเลยจนวัยที่อายุเยอะแล้วเราก็ยังย้อนกลับมาขับพวกนี้ได้มันยังอยู่ได้เราก็เลยอยากให้มันอยู่กับเรา เอาไว้พาเราไปกินกาแฟ
เอาจริงๆแล้วพวกนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะไม่ใช่ว่า
ใช่
มีเงินแล้วอยากกลับมาเล่นอย่างเดียวนะ
อยากได้ก็ไม่ได้ อยากได้เขาไม่ขายก็ไม่ได้
<laughs>
นั้นบอกอย่างหนึ่งเลยสำหรับคนที่จะเริ่มคิดจะเล่นเรโทร อย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าคุณจะต้องเอารุ่นนั้นรุ่นนี้แต่ขอให้เจอในสิ่งที่คุณชอบคุณอาจจะมี choice อยู่สัก 4-5 choice แต่ย้ำอย่างหนึ่งเลยครับควรเล่นที่2ประตู มองที่2ประตูไว้ก่อน4ประตูเขาก็มีเสน่ห์ของเขาแหละแต่ว่า หลักๆคืออะไรรถพวกนี้มันมีจำนวนจำกัด
อืม
มันก็คือเหมือนของ limited นั่นแหละ ดังนั้นก็แนะนำว่าเจอรถ2ประตูแล้วคุณมี ความทรงจำกับมันหรือว่าคุณมีความ คิดว่ามันควรจะเป็นของของคุณน่ะก็พยายามหาหน่อยนะครับหาหน่อยอาจจะบางทีมันอาจจะโชคดีอ่ะขับไปตามต่างจังหวัดไปเจอเขาจอดอยู่ก็ไปพูดคุยไปถามไถ่ดูจังหวัดดีๆอาจจะเจอคนที่เขาใจดีนะครับเพราะตอนนี้เราดูตามเว็บก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่างจังหวัดแต่ในครั้งนี้โชคดีคือว่ามันเห็นอยู่อ่ะแต่มันก็เป็นปีอ่ะเป็นปีที่เราเห็นแล้วเรา
อืม
กว่าจะได้เขามา
อืม
ก็มันกระสมพงกับคนขายด้วยคนขายก็ดูดวงแล้วคิดว่าเหมาะที่จะขายให้เราเราก็นับว่าเป็นโชคดี
นี่พ่อก็มาซ้อมก่อน มาซ้อมลานไทยคอฟฟี่ก่อน
เห็นดูคลิปแบงค์แล้วเดี๋ยวก่อน แต่ถ้าไม่ทำแล้วมาจอดแล้วคนเขาไม่มองอ่ะแล้วเขารู้ไปเป็นพ่อแบงค์อ่ะ แล้วรถมันไม่สวยอ่ะมันโดนว่าไปถึงลูก ตอนนี้เขาไม่ใช่ว่าลูกไปถึงพ่อมาไอ้ลูกทำไม่ดีแล้วมันโทษพ่อไม่ใช่พ่อทำไม่ดีเขาก็ไปโทษลูก ไม่ได้นั้นต้องเป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกันแล้วก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของเด็กรุ่นใหม่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้เราก็ดูของคนอื่นเขามาเยอะแต่เราก็คงไม่ได้ทำตามเขาไปทั้งหมด
ก็ถ้าเกิดใครมี นี่แหละที่มาอะไรของตัวนี้ชี้เป้ากันได้ครับช่วยกัน
อย่างเงี้ยอย่างไงพวกเพชรโป่งเย็บล้อยื่นอะไรเงี้ยก็ไม่ได้นิยม
เราไม่ได้ทำแนวนั้นเดี๋ยวเราจะทำแบบโป่งเดิม
เพราะว่า โป่งเดิม
ก็ล้อประมาณไซส์เดิมนิดแล้วก็
ยังไม่
เก็บเครื่องดีๆสีดีๆพอแล้วครับเอาไว้ขับเล่นให้พ่อขับเล่น
ไปไหนก็มาทักทายมาคุยกันได้มาเปิดห้องเครื่องดูได้
คันนี้แบบวิ่งนิ่มเลยนะพ่อ
คือทำไม่เหนื่อยอ่ะไม่น่าจะทำไม่เหนื่อยเท่าไหร่
เพราะว่าดูแล้วเนี่ย เครื่องยังไม่มีสั่นไม่มีเขย่าเลยอะ
อ่า
เดินนิ่งตอนซิลิก้านี่มานี่โอ้โหกว่าจะสตาร์ทติด
เข็นไม่ขึ้น
เข็นไม่ขึ้นเหยียดได้แค่80อะกลับจากอยุธยา
<laughs> โยกโยกโยกแล้วยังไม่ไป
คือคันนี้วิ่งนิ่มเลยอะ
เออ
นี่จริงๆนี่ยังใช้ได้จริงแค่
นะ ได้ทีแรกยังนึกว่ายังเป็นสี่เกียร์อยู่เลยนะพอเอ้ยวันนั้นพอลองขับเอ้ยใส่เกียร์ห้านี่ได้นี่หว่าอ๋อเขาเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเปลี่ยนเครื่องเป็นสี่
เปลี่ยนเป็น4K 5เกียร์
โอ้จริง
นะเพราะเดิมมัน3K เนี่ย 3K ก็ต้องเป็นสี่เกียร์อยู่แล้ว
จริงๆนี่แค่ overhaul ใหม่แล้วก็เก็บสวยๆแค่นั้นพอแล้วทำสีดีๆวิ่งได้แล้วชิลทำช่วงล่างหน่อย
โอ้ฮอนมา ครับผม อ่าไป กินกาแฟแล้วมีคนมาขอถ่ายรูปด้วยก็พอแล้ว
<laughs> เออ
นะเหมือนตอนแบงค์ได้เซริก้ามาไปจอดมีคนมาถามใช่ไหมล่ะ
ใช่
เออแล้วก็อารมณ์วันแรกที่ไปเอาเซริก้ามาอารมณ์ไหน
โหหนักกว่าคันนี้เยอะเลยอะ
ไม่ใช่อารมณ์ตัวเองไงอารมณ์ว่า
<laughs> อารมณ์ยี้เลยตอนนั้นอะ
เออเอารถอะไรมาก็ไม่รู้นะบ่นบ่นบอกโอ้พ่อไปเอารถอะไรมาก็ไม่รู้ พอเสร็จแล้วคนละอารมณ์
แต่คันนี้ยังสภาพดีกว่าซิลิก้าตอนนู้นเยอะ
ก็นั่นไงถึงบอกว่าขนาดแย่กว่านี้เรายัง รับได้เลยแล้วอย่างเงี้ยทำไมเราจะรับไม่ได้เราต้องรีบคว้า ใช่ไหม อันนั้นปัญหามันต้องมีแน่แหละแต่ว่าเราคิดว่าสภาพภายนอกเอยอะไรเอยเนี่ยเราต้องมาทำอยู่แล้ว
จริงๆจริงๆเก็บแค่พวกไฟพวกโลโก้นิดหน่อยแค่นั้นเองแล้วก็ทำสีก็จบแล้ว
เราก็รับกับมันได้ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่แต่สีเป็นเรื่องใหญ่
ภายในขนาดนี้โอเคก็พอแล้วครับเนี่ยโลโก้อะไรยังมีอยู่เลยโคโรล่าอาจจะแบบเจ้าของต่อจอดตากแดดมากไปหน่อยอันนี้ก็เลยดูในกรอบ
มันมีกรอบมี
กรอบไปพอสมควรเลยอะ
เรา
มาต่อกันด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าประจำในเทียบ
เราทำยังไงเลย
จอดวันนี้จอดฝั่งนี้ได้พอดี
เราเทียบโยกมาก เรายังไม่ชินกับรถที่ไม่มี power <laughs> ไม่ได้โยกซะนาน
เอาเหลาเอา
กุญแจ3 ชุดเลย